สวัสดีครับทุกท่านครับ ประเด็นข่าวที่ต้องติดตามอย่างที่พาดหัวนั้นทุกคนตอนนี้เริ่มที่จะเข้าสู่บรรยากาศของ Pre-Season การซื้อขายนักเตะจะต้องรีบปิด อย่าให้เนิ่นนานถึงสิงหาคม เดี๋ยวมันจะช้าในเรื่องการเตรียมตัวนะครับโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มผู้นำกลุ่มลุ้นแชมป์อาร์เซนอลครับสามนักเตะ ศูนย์หน้าปีกกองหลังนะครับรวมๆแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านปอนด์นะครับรายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ในคลิปนี้ นะครับรวมทั้งนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เตรียมยื่นข้อเสนอ เอกิติเก้ที่ทุกคนพูดกันเยอะเหลือเกินนะครับดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีจากแฟรงก์เฟิร์ตนะครับดีลนี้เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ เรื่องของ <laughs> มาคัสแรดฟอร์ดนะครับที่จะต้องพูดถึงกับพวกโอ้โหโดนกีดกันไม่ซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะครับล่าสุดนี้ก็มีประเด็นมาอีกแล้วนะครับทั้งหมดนี้ติดตามได้ในคลิปนี้เราไปเริ่มกับอาร์เซนอลก่อนนะครับคุณผู้ชมวิกเตอร์โยเคเลส มาไหมตอนนี้สื่อหลักของอังกฤษทั้ง The Times Telegraph บี บี ซี เองก็ตามรายงานตรงกันตัวเลขก็ตรงกันด้วยนะครับ เอ่ออันนี้ค่อนข้างเชื่อถือได้ผมจะตามสื่อหลักใช้ผมใช้คำนี้แล้วกันบรรดา influ ในโซเชียลทั้ง X ทั้งอะไรต่างๆเนี่ยผมจะอ่านอ่านดูนะครับประกอบแต่ว่าสื่อหลักจะมาก่อนเพราะว่าค่อนข้างชัวร์ โยเคเลสเริ่มต้นเนี่ยอาร์เซนอลยื่นไป ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านปอนด์ แล้วก็มี add-on หรือว่าสัญญาตามน้ำอีก แปดจุดหก ล้านปอนด์ สปอร์ติ้งบอก no เอามาเลย หกสิบ ล้านปอนด์ ไม่มี add อง add-on อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ยังตกลงกันไม่ได้ก็ปรากฏว่าวันศุกร์ที่แล้วที่ผมรายงานถ่ายคลิปไปว่า โยเคเลสไม่มารายงานตัว เจ้าของทีมบอกว่าเอ้ยไม่มารายงานไม่มารายงานตัวจะต้องโดนปรับเงินนะแล้วคุณต้องมาขอโทษเพื่อนๆแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะเมื่อวันอาทิตย์ ผู้ผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เซนอลคืออันเดรียแบต้าที่ดึงมาจากแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเขาบินไปที่ลิสบอนพร้อมคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของโยเคเลสคุยกับสปอร์ติ้ง ได้ความเนี่ยสรุปค่อนข้างจะลงตัวเรียบร้อยแล้ว ค่าตัวนะครับห้าสิบห้าล้านปอนด์ add-on แปดจุดหก แปดจุดหก ล้านปอนด์อันนี้ชัวร์นะครับ แบ่งจ่าย สามงวดสองหรือสามงวดโดยประมาณนะครับ ไม่ต้องจ่ายทั้งก้อนแต่ว่าตอนนี้ สิ่งที่มันเป็นข้อสรุปรอลายเซ็นกันอยู่เนี่ยก็คือเรื่องของ add-on หรือเงินตามน้ำที่ขึ้นกับ performance หรือผลงานของนักเตะโยเคเลสกับอาร์เซนอลนะครับเพราะนั้นก็อยู่ตรงนี้ใช้คำว่าใกล้และ final stage ของการ เซ็นสัญญานะครับนี่คือสิ่งที่ ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีของแฟนๆอาร์เซนอลอันนี้ชัดเจนเลยเขาบอกว่าส่วนหนึ่งในการที่ทำให้ดีลนี้ มันง่ายขึ้นกว่าสัปดาห์ที่แล้วคือผู้จัดการส่วนตัวของโยเคเลสยอมหักค่านายหน้าของตัวเองออกไปหกล้านปอนด์อันนี้ The Times เขารายงานเลยเพราะนั้นมันก็เลยทำให้อาร์เซนอล มีความคล่องตัวในเรื่องการ เซ็นสัญญาในในเรื่องค่าจ้างอ่ะขอไปครับค่าตัวของโยเคเลสแหม ใจปั๊มนะฮะ <laughs> ก็คงจะอยากย้ายแหละดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหา ก็ชัวร์นะครับให้ไป เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแฟนอาร์เซนอลดีใจได้เลยครับโยเคเลสมาจากลีกโปรตุเกสอาจจะถูกตั้งคำถามว่าเฮ้ยไหวไหมอะไรนู่นนี่เพราะดูดาวิดนูนเยสซิอะไรเงี้ย เออก็ มันก็ไม่ใช่ทุกคนนะฮะแต่ผมว่าปีนี้ดาวิดนูนเยสจะมานะอืมจะไปล้อเลียนเขามาก ไม่ใช่ทุกคนแล้วที่สำคัญโยเคเลสเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีก ด้วยในสองฤดูกาลที่ผ่านมากับสปอร์ติ้งนะเพราะนั้นปีที่แล้วจำได้แฮตทริกใส่แมนซิตี้นี่ก็อีกหนึ่งประสบการณ์ที่อาร์เซนอลจะได้จากโยเคเลสในการเล่นฟุตบอลสโมสรยุโรปนะครับโยเคเลสไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับดูแล้วอืมตอนนี้ก็เหลือแค่นิดเดียวนะครับ เอ่อและอาร์เซนอลเนี่ยจะบินมาทัวร์เอเชียนะครับที่สิงคโปร์และฮ่องกงเนี่ยจะบินสิบเก้ากรกฎาคมก็บอกจะต้องปิดได้ได้ก่อนแล้วมาทำความรู้จักเปิดตัวอะไรก็ว่านไป มาดูเก้ไม่มีปัญหาแน่ครับเพราะว่าเมื่อวันก่อนชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกเอนโซมาเลสกาเขาพูดชัดเจนแล้วว่ามาดูเก้ไม่มีชื่อลงนะครับบินกลับอังกฤษไปแล้วอาร์เซนอลกับเชลซีคุยกันเรียบร้อยตอนนี้ก็อยู่ที่ การปิดดีลแค่นั้นเองนะครับห้าสิบสองล้านปอนด์ เอ่อไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนี่คือปีกหลายคนบอกอุ้ย ตอนแรกก็ say no to มาดูเก้แต่พอมีข่าวโยเคเลสเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะคือมันต้องซื้อเสริมนะผมว่าอาร์เซนอลเล่นทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ลุ้นแชมป์ทั้งสองรายการนะพูดตรงๆนะครับทีมมันต้องใหญ่นะครับแล้วปีที่แล้วเนี่ยมีคนเจ็บ นักเตะบาดเจ็บอย่างเงี้ยใช่ไหมซาก้าเองก็เจ็บเพราะฉะนั้นมาดูเก้เล่นได้ทั้งปีกขวาปีกซ้ายอะไรเงี้ยก็อ่ะ ไม่น่ามีปัญหาดีลที่สองนะครับดีลล่าสุดที่เป็นข่าวเมื่อช่วงเย็นวันจันทร์นะ มอสเกล่า กองหลังดาวรุ่งของวงการฟุตบอลยุโรปเลยอันนี้เขาติดทีมชาติสเปนตั้งแต่ชุด สิบห้า สิบหก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ล่าสุดนะครับจ่อชุดใหญ่ เห็นบอกมีคนบอกน่าจะขึ้นชุดใหญ่แต่เลือกเล่นโคลอมเบียได้ นะครับเลือกเล่นโคลอมเบียได้เพราะว่าเชื้อชาติโคลอมเบียแล้วมาอยู่สเปนไง เอ่อมอสเกล่าเนี่ยอยู่กับบาเลนเซียมาสองซีซั่นเป็นเด็กฝึกหัดของบาเลนเซีย นะครับ เล่นเซนเตอร์ฮาฟฝั่งขวาและเล่นแบ็คขวาได้ นะครับก็แน่นอนอาร์เตต้าก็ต้องเอามา spare กาลิซาลิบากาเบียมากันเยสหรือ อย่างฤดูกาลที่แล้วก็มีทิมเบอร์คิวิอออะไรเงี้ย มันก็ศักยภาพเกมรับมันต้องต้องใหญ่ขึ้นแล้ว มอสเกล่าเป็นเซนเตอร์ที่ได้รับคำชมเยอะนะครับในวงการฟุตบอลสเปนซีซั่นที่ผ่านมา ช่วยมีส่วนช่วยบาเลนเซียแรกๆก็อยู่ในกลุ่มท้ายตารางจะตกชั้นเนี่ยก็รอดพ้นการตกชั้นแล้วก็สองซีซั่นที่ผ่านมาสิบเก้าถึงตอนนี้ยี่สิบเอ็ดเล่นสามสิบหก สามสิบเจ็ดนัดก็คือเล่นทั้งฤดูกาลกระดูกฟุตบอลแข็งแกร่งขึ้นนะครับอันนี้คือเซนเตอร์แบ็ก ข้อมูลเขาบอกว่าซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย ติด top three ในตำแหน่งเซนเตอร์ที่ดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับกองหน้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเป็นตัวเลขที่ผมเชื่อว่าทีมหลังบ้านก็คงทำการบ้านกันอยู่แล้วนะครับ เอ ประวัตินิดนึงสมัยเด็กๆเริ่มจากบาสนะเพราะตัวสูงอ่าตัวสูงหกฟุตสองนิ้ว จากนั้นไปต่อฟุตซอล สุดท้ายพอมาเป็นนักเตะฝึกหัดบาเลนเซียมอสเกล่าถูกพัฒนาให้เป็นเซนเตอร์ อ่าเป็นปีกก่อนเป็นปีกก่อน มีความเร็วแล้วก็มาเป็นเซนเตอร์ในที่สุดเรียกว่าทางขวานะฮะก็สามดีลนี้ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะครับคือทั้งสื่อหลักๆรายงานพร้อมกันหมดว่า รอลายเซ็นเท่านั้นเองนะครับก็ต้องใช้คำว่า ก็ค่อนข้างแน่นอนหนึ่งร้อยแปดสิบหกล้านปอนด์นะครับคุณผู้ชมคราวนี้ดู กราฟิกนักเตะขาเข้าขาออกของอาร์เซนอลกันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเห็นภาพว่าปีนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ เอาหลักๆที่ตอนนี้เซ็นแล้วก็คือเกปาอาริซาบาลากาห้าล้านปอนด์จากเชลซีนะครับมาตินซูบิเมนดี้ห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์จากเรอัลโซซิดัดคริสเตียนนอร์กาสิบห้าล้านปอนด์จากเบรนท์ฟอร์ดอ่าอันนี้เป็น ตัว spare นะครับส่วนที่ออกไปอ่าจอร์จินโญ่ฟรีครับไปเล่นที่ฟลาเมงโกเห็นกันในสโมสรโลกนะครับคิแลนเทียนี่อันนี้ฟรีไปเซลติก นูโน่ตาบาเลส สี่จุดสาม ล้านปอนด์ไปลาซิโอมากินยอสไม่เปิดเผยค่าตัวไปคูไซโลบราซิลนะครับทาเกฮิโร่โทมิยาสุปล่อยออกไปนะครับเช่นเดียวกับโทมัสปาเต้ ชัดเจนนะครับ เขาบอกว่า ถ้ามาครบทั้งสามคนก็เท่ากับปีนี้อาร์เซนอลจะซื้อหกนี่คือครั้งแรกในยุคพรีเมียร์ลีกที่อาร์เซนอลซื้อนักเตะเข้าทีมหกคนก็ ทีมพื้นฐานเนี่ยมันมันมีอยู่แล้วแล้วเติมหกคนนี้ผมว่า ดูวันก่อนเชลซีก็ถล่มเปแอสเชอย่างราบคาบโอ้โหพูดตรงนะ ลุ้นมันแน่พรีเมียร์ลีก ในฐานะแฟนลิเวอร์พูลผมว่า มันใกล้เคียงกันเอาใช้คำนี้เลยนะผมว่าไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลอาร์เซนอล อ่ะเชลซีอาจจะดูกระดูกนิดนึงแต่ว่าอยู่ในกลุ่มนี้แล้วแมนซิตี้มันลุ้นกันมันแน่ แฟนๆอาร์เซนอลนะครับถ้าใครอยู่ใกล้นี่เห็นก็จัดทัวร์กันอยู่ไหมฮะจะไปทัวร์โปรแกรม pre-season ครับ สิบเก้ากรกฎาคมบินมาสิงคโปร์นะครับแล้วยี่สิบสามเนี่ยเจอกับเอซีมิลาน เวลาเนี่ยตามเวลาอังกฤษ เที่ยงครึ่งที่อังกฤษบ้านเราก็คือหก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเอาเวลาสองประเทศนี้แล้วกัน เอ่อยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเจอกันนิวคาสเซิล จากนั้นบินไปฮ่องกงเตะ ลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับสเปอร์นอกประเทศเป็นครั้งแรกนะฮะเที่ยงครึ่งก็เวลาที่อังกฤษบ้านเราก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสามสิบเอ็ดกรกฎาคมแล้วก็บินกลับมา เล่นในเอมิเรตส์เจอกับบียาร์เรอัล หกโมงเย็นที่อังกฤษนะแล้วก็บ้านเราก็นั่นแหละเที่ยงคืนและเก้าสิงหาคมเจอกับบิลเบาห้าโมงเย็นที่อังกฤษก็ห้าทุ่มบ้านเรา จากนั้นเข้าสู่ฤดูกาลแมตช์แรก บุกโอลด์แทรฟฟอร์ดอืมอ่ะก็นี่คืออาร์เซนอลนะครับคุณผู้ชม อ่าก่อนที่เราจะไปคุยข่าวต่อไปนะครับวิเคราะห์ข่าวต่อไปเรื่องของ อ่า เอาแรดฟอร์ดก่อนแล้วกันกับพวกแหมมีปัญหา แป๊บหนึ่งนะฮะ ซี บี ดี สนับสนุนช่องผม สนับสนุน ซี บี ดี เท่ากับสนับสนุนช่องผมเนี่ยนะครับอันนี้สีเขียว สูตร gummy นะครับ เป็นสูตรภูมิคุ้มกันช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มความผ่อนคลายลดความเครียดเป็นตัวช่วยของท่านนะครับ ซองหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ ห้า ห้าชิ้นอันนี้นี่ครับจะเป็นลักษณะเป็นอย่างนี้นะ ง่ายๆเคี้ยวงับๆชิ้นเดียวพอนะ ทั้งวันก็ เสียอันนี้กลางคืน ส่วน oil โอ้ oil นี่ขายดีมากเพราะว่ามันเป็น เป็น ซี บี ดี oil เป็นน้ำมัน ให้ดูนิดหนึ่ง ไว้ แกะยาก <laughs> โอ้ยขาดเลยบ้า ดูผมเละทำรุนแรงเกินไป อ่ะให้ดูกัน เนี่ยเป็นอย่างงี้เป็นขวด packaging สวยงามต้องใช้คำว่า packaging นี่คือ international ครับ <laughs> ก็ในข้อกำหนดข้อกฎหมายเดิมนะครับ ซี บี ดี สารสกัดจากกัญชง เป็น มีประโยชน์ต่อร่างกายไม่ใช่ยาเสพติดนะเป็นตัวช่วยพวกเราอันนี้เป็น dropper อันนี้ขายดีมากสต็อกโอ้โหได้ไม่พอ นะก็ประมาณนี้นะ ก็ตอนนี้ เข้าไปสอบถามรายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด ดิฟ Jackie นะครับ ล่าสุดนะครับเริ่มวันนี้เลยมีโปรโมชั่นถ้าสั่งซื้อสินค้าครบ สองพันห้าร้อย บาทจะได้รับกระเป๋าผ้าฟรีหนึ่งใบนะครับ เป็นกระเป๋าผ้าของ ซี บี ดี อ่าสวยงามก็พกพาได้นะครับไป จ่ายตลาด นะครับใส่คงใส่ของได้อ่ามาที่มาคัสแรชฟอร์ดคุณผู้ชม ก็ล่าสุดชัดเจนนะครับข่าวออกมานี่โห มันเกิดขึ้นในยุคนี้ซึ่งทุกคนตั้งคำถามเรื่อง attitude ของนักฟุตบอลต้องยอมรับว่า มาคัสแรชฟอร์ดเจดอนซานโชสองคนนี้หลักๆเลยที่มีปัญหากับโค้ช แล้วพอมีปัญหากับโค้ชเรื่องทางวินัยซึ่งก็เป็นข่าวมาตลอดมันก็เลยทำให้ บรรยากาศในทีมมันเสียนะก็สุดท้ายก็ส่งออกไปยืมอะไรอย่างเงี้ย ประเด็นมันก็คือสองคนนี้รับค่าจ้างแพงไง อืมเพราะฉะนั้นตอนย้ายทีมเนี่ยถ้าไม่ยอมลดค่าจ้างก็ไม่มีใครเอาหรอก แล้วทุกคนก็ขยาดเอาใช้คำนี้ก็แล้วกันอ่ะคนอยากปั้นอยากอุไนไม่ได้อยากปั้นเอายืม แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการ แชร์ค่าค่าใช้จ่ายกัน มาคัสแรชฟอร์ดเจดอนโชแล้วที่พ่วงไปไม่ได้อยู่ในแผนโอ้โชคร้ายอันโทนี่อันนี้ไม่ได้ค่อยมีอะไรนะแต่ก็ รูเบนอโมริมบอกไม่เข้าตามาเลเซียเนี่ยเขาแล้วปล่อยยืมไป พี เอส วี ใช่ไหม อ่าสี่คนห้าคนอ่ะกานาโชอีกผมเกือบลืมอันนี้เด็กสร้าง ห้าคนนี้ต้องมาซ้อมห้าโมงเย็นหลังจากอโมริมและทีมชุดใหญ่กลับบ้านแล้ว มาได้คือไม่อยากเจอหน้าพูดง่ายๆไม่อยากให้มาเกี่ยวข้อง ตอนนี้ผู้จัดการส่วนตัวก็ต้องกับทีมก็ต้องเร่งคือเจสันวิลค็อกและโอมาเบลาดาซึ่งเป็นทีมหลังบ้านที่ผมใช้คำว่า ต้มเตี้ยมนะครับเจสันวิลค็อกประสบการณ์น้อยนะเพียงแต่เขาเคยทำงานที่แมนซิตี้กับเบลาด้าไงเขาเลยแบบเข้าเข้าขากันเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้แดนแอชเวิร์ธกระเด็นออกไปอันนั้นคือผอ.กีฬาตัวจริงของนิวคาสเซิลอดีตนะครับตอนนี้ทำงานกับสมาคมบอลอังกฤษไปแล้วแดนแอชเวิร์ธ ก็เคยทำกับ เอฟ เอ มาอยู่ หลังจากนั้นก็ไปทำสโมสรเพราะฉะนั้นตรงนี้มันอยู่ที่ คือถ้าคุณจะเอาขาออกห้าคนนี้ก็ทำให้มันจบปิดดีลไปไม่ใช่มาอยู่ใน area ที่มันใกล้ๆมันก็ยังเป็นปัญหามันก็เป็นข่าวแล้วแมนยูก็ยังไม่ซื้อใครเพิ่มนะครับ ไบรอันเมโบโมก็รอเห็นบอบูก็โพสต์ในเพจเขารอมาสี่สิบกว่าวัน <laughs> กลายเป็นมีมกลายเป็นโอ้โหไวรัลไปนะฮะสี่สิบสามวันแล้วใช่ไหมวันนี้สี่สิบสี่แล้วยังไม่มาเลยเหมือนจะมาแต่ไม่มานะฮะเอออ่ะก็เรื่องของแรดฟอร์ด ก็ กับพวกก็แล้วกันรอ เขาใช้คำว่าสื่ออังกฤษใช้คำว่า Rashford and Co เอ่อ นิวคาสเซิลกับเอกิติเก้นะครับล่าสุดสื่อหลักลงนะครับคุณผู้ชมผมเอา The Times ก็แล้วกันเพราะมันเป็นประเด็นที่มาใหม่นะครับ เจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับจากเอ่อเอกิติเก้จาก แฟรงก์เฟิร์ตนะครับซึ่งเป็นข่าวกับหลายทีมอายุยี่สิบสองย่างยี่สิบสามนะครับ เอ่อ คือเจ็ดสิบเนี่ย แฟรงก์เฟิร์ตไม่น่าขายนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะจะจะดีลกันยังไงจะต่อรองกันยังไงเพราะแฟรงก์เฟิร์ตก็บอกแปดสิบหกล้านปอนด์ ผมบอกเลยนะครับ ลิเวอร์พูลก็ไม่น่าซื้ออาร์เซนอลก็ไม่ควรซื้อกับนักเตะ โอเคละเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับแต่สองทีมเนี้ย ลิเวอร์พูลกับ อาร์เซนอลเองก็ตามเป็นทีมที่พัฒนาทีมมาถึงจุด อ่าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ไปแล้ว อาร์เซนอลก็เกือบจะเป็นแชมป์ ต้องเอาพวกปึ้งเข้ามาเล่นได้เลยไม่ใช่เอามาพัฒนาต่อผมยังมองว่าเอกิติเก้ก็ต้องมาพัฒนาต่อ เพราะนั้นแล้วแปดสิบหกล้านปอนด์ผมว่าแพงไปผมว่าแพงไปนะครับเคยมีพวกดาวรุ่งหลายๆคนที่มีผลงานนะราคาแตะเจ็ดสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบกว่าล้านนี่ก็มีมาแล้วนะ เหนื่อยนะ มันมันเหมือนต้องมาแบกอะไรหลายอย่างแล้วนิวคาสเซิลยืนยันนะครับไม่ขายอิซัก ไอ้นี่ยังไง ถ้าซื้อเนี่ยก็ต้องใช้เงินเยอะนะได้เอลังกาจากฟอเรสต์มาแล้วรอดูติดตามข่าวนี้ครับว่าเอกิติเก้กับนิวคาสเซิลจะ ไปจบกันตรงไหนนะครับ ปิดท้ายด้วยควันหลงชิงแชมป์สโมสรโลกเมื่อวานก็ผมก็ทำคลิป หลังจากจบเกมแต่ว่าช่วงบ่ายนี้โอ้โห เยอะแยะไปหมดทั้งภาพการตะลุมบอลกันท้ายเกมของหลุยส์เอริเก้อะไรต่างๆเอาเอาภาพน่ารักน่ารักมาแล้วกันนะฮะ ไอ้หลุยส์เอริเก้ไปตะลุมไปผลัก หน้าของชาวเปโดอาจจะดูเหมือนบอลเดินสายไปหน่อย <laughs> ก็เดินสายแหละเนี่ยก็เหมือนเดินสายนะชิงแชมป์สโมสรโลก ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่ยอมลงเวทีที่เขามอบถ้วยเขามอบถ้วยให้กับ รีซเจมส์เสร็จไม่ลงรีซเจมส์ก็ถามเอาท่านจะอยู่ทำไมเนี่ย ท่านประธานาธิบดีก็ลำแก้เขินบอกอุ้ยอยากฉลองแชมป์กับปาร์ตี้บนเวทีกับเชลซีด้วย โรเบิร์ตซันเชสเลยเร่งมาอ้าว โคพาเมอร์ก็งงเฮ้ยอะไรเนี่ยท่านทำอะไรอยู่เนี่ย คือ มันเป็นซีนที่เราไม่เคยเห็นในใน ระดับระดับโลกนะที่จะมีผู้ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร ซี อี โอ พรีเมียร์ลีกนายกสมาคมเวลานักเตะฉลองเนี่ยเขาปล่อยซีนนี้ออกไปเจ้าของทีมก็ยังไม่ลงไปร่วมเฟรมนี้เลย คนที่ได้แชมป์อ่ะแต่ท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ท่านยืนอยู่ ทำเหมือนละแวกอาเซียนเลยนะฮะแต่ว่าผมว่าน่ารักนะผมว่า ขอให้แล้วกันเพราะว่าเขาเองก็ ไม่รู้เรื่องฟุต soccer แหละอ่า soccer ของของของคนอเมริกันเรียกฟุตบอลว่าเป็น soccer ฟุตบอลก็คือ เอ็น เอฟ แอล อย่างที่ทุกคนทราบ เป็นภาพอ่ะเป็นคลิปผมก็ปล่อยไว้ให้คุณผู้ชมด้วย <laughs> ก็น่ารักดีนะผม ผมขำไว้แล้วกันนะ ก็ระดับท็อปของโลกเนี่ยมอบถ้วยแชมป์สโมสรโลกนี่ผมว่ากิมมิกเนี่ยเป็นกิมมิกที่ฟีฟ่าตั้งใจนะครับตั้งใจเลยกับทีมที่ได้แชมป์สโมสรโลกคุณได้รับถ้วยจากประธานฟีฟ่ามันก็ยังพื้นๆนะคุณได้รับ ถ้วยจากโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยโห มันยิ่งใหญ่นะอันนี้ใครจะชอบทำไม่ไม่ชอบอีกเรื่องนะ ในเรื่องการตั้งกำแพงภาษีอะไรต่างๆกับกับคนไทยเนี่ยก็นั่นก็เรื่องหนึ่งอันนี้ก็ต้องแยกก่อนแยกนิดนึงบางทีเราไม่ชอบเขาเราก็ปะปนไปด่าเขาทุกเรื่องไม่ได้ครับแยกกันแล้วกันนะปิดท้ายอย่าลืมครับสนับสนุน ซี บี ดี กระเป๋าผ้า สองพันห้าร้อย บาทซื้อครบนะครับกระเป๋าผ้าหนึ่งใบ ซี บี ดี ก็จะแถมให้คุณผู้ชมนะครับจำนวนจำกัดนะรีบเลย สนับสนุน ซี บี ดี เท่ากับสนับสนุนช่อง JK Jackie Channel แฟนหงส์ไม่ต้องห่วงนะครับข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะเดี๋ยวกำลังจะเริ่มกลับมาเป็นข่าวเพราะต้องให้เวลากับ ความอะไรกับเดียโก้โชต้าอยู่นะครับก็ ยังอาจจะ move on ได้ไม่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 ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแน่นอนอยู่แล้วมันมันมันไม่ใช่นะครับความเสียใจเนี่ยมันมี มันต้องใช้เวลาในการ รักษานะครับแผลใจตรงนี้ก็ค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนกันนะก็ต้องยอมรับตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ค่อยๆเป็นกระบวนการเพราะเดี๋ยวมันก็ต้องเริ่ม เดี๋ยวเขาก็ต้องเริ่มเข้มข้นในการซ้อมแล้วก็มาทัวร์เอเชียที่ฮ่องกงกับญี่ปุ่นนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ